เอากาสิโนเอาบ่อนการพนันไปใส่ไว้ใน Entertainment Complex ยังไง ประชาชนกินข้าวนะครับ ไม่ได้กินหญ้า เมื่อถาม คำตอบก็ชัดเจนครับ เกือบ 70% ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทยยังมีจิตใจดีงาม พิสูจน์ได้ง่ายๆเลยครับ นิด้าโพลถามเนี่ยเรื่อง การตะแบงของรัฐบาลนี่ Entertainment Complex ก็คือบ่อนกาสิโนบ่อนการพนันถูกต้องตามกฎหมายนั่นละถ้ามันไม่เอาการพนันถูกต้องตามกฎหมาย มันก็เขียนแค่ว่า Entertainment Complex ไม่มีการพนันไม่มีบ่อนกาสิโนสิ มันจะไปเอากาสิโนเอาบ่อนการพนันไปใส่ไว้ใน Entertainment Complex ยังไง ประชาชนกินข้าวนะครับ ไม่ได้กินหญ้า เมื่อถาม คำตอบก็ชัดเจนครับ เกือบ 70% คนที่ไม่หือไม่อือ มีจำนวนหนึ่ง คนที่เห็นด้วยนี่มีไม่ถึง 30 มี 28% คนที่ไม่เห็นด้วยไม่เอาเลยการพนันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ่อนบนดิน หรือแม้กระทั่งบ่อนออนไลน์เนี่ย 70% นะครับ ดังนั้นผมจึงเชื่อว่าคนในประเทศไทยคนไทย ยังเป็นคนยึดมั่นในคุณธรรม ยังมีจริยธรรม ยังแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ มากถึง3 ใน 4 ในประเทศถ้าคนเดินมา4 คนเป็นคนที่มีจริยธรรมมีคุณธรรมรู้ผิดชอบชั่วดียึดมั่นในความดีไม่สังคนากับความชั่ว3 คน มีคนที่ ไปทางนู้นแค่คนเดียว ผมจึงเชื่อว่าถ้าเดินหน้าไปแบบนี้ ถ้ายังปล่อยให้แพทองธาร เป็นนายกรัฐมนตรีและรวม ไปสู่การเลือกตั้งในครั้งต่อไปนี่ พรรค เพื่อไทยจะแพ้การเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย ไม่ว่าคุณจะยุบพรรคไม่ว่าคุณจะตัดสิทธิ์ไม่ว่าคุณจะทำอะไรพรรคการเมืองที่ยึดมั่นในคุณงามความดีนี่ฝั่งที่ไม่เอาความชั่วเนี่ยจะชื่อพรรคไหนก็ตามเนี่ย คะแนนจะไม่ไปพรรคเพื่อไทยครับ เขาจะโห่กันไปเลือก พรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์แน่วแน่ในการไม่ทำชั่วกับเขา ไม่เอากับเขา 70% นะครับ ถึงแม้ตอนนี้มีความคิด ที่มองกันเห็นทั่วไปว่า วันนี้แพทองธารไปไม่ได้แพทองธารไปไม่ได้แล้ว ต้องหาตัวเล่นใหม่ ตัวเล่นใหม่มีใครครับมีทักษิณ ถึงขนาดจะแก้กฎหมายให้ทักษิณกลับมามีสิทธิ ทางการเมืองอีกครั้งเพื่อจะลงสมัครเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในอนาคต ก็ไม่เป็นไรครับแก้เลยผมก็อยากจะพิสูจน์เหมือนกันว่าคนไทยยังจะเลือกคุณทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี อีกหรือ ผมก็ท้าทายครับ ผมอยากให้คุณทักษิณเนี่ย ได้มีสิทธิทางการเมือง ผมอยากให้คุณทักษิณเนี่ยเป็นผู้นำพรรคเพื่อไทย มาเป็นหัวหน้าตัวจริงของพรรคเพื่อไทย เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตัวจริงของพรรคเพื่อไทยลงมา ให้พี่น้องประชาชนได้พิสูจน์เลยว่าคนไทย ยังจะเลือกคนแบบทักษิณชินวัตร เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ผมอยากจะพิสูจน์ดังนั้นผมก็สนับสนุนครับเมื่อให้ทักษิณชินวัตรเป็น The Untouchable Man แล้วเป็นบุรุษที่ไม่มีใครแตะต้องได้แล้วก็คืนสิทธิทางการเมืองให้กับทักษิณเลยสิครับ ผมไม่ขัดขวาง ผมไม่คัดค้านเลย และรับปาก ต่อพี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ตอนนี้ว่าถ้ามีการคืนสิทธิทางการเมือง ให้กับทักษิณชินวัตร อดีตนักโทษคดีทุจริตคอร์รัปชันสามารถกลับมาเล่นการเมืองสามารถลงสมัครเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีได้อีกผมไม่คัดค้าน เพราะผมต้องการเห็น ผมต้องการจะพิสูจน์ว่าพี่น้องประชาชนคนไทยยึดมั่นในคุณงามความดียึดมั่นในชอบธรรมจริยธรรมยึดมั่นในความยุติธรรมมากกว่าพี่น้องประชาชนที่ยึดมั่นในความชั่วยึดมั่นในความอยุติธรรม ผมต้องการพิสูจน์ครับ พิสูจน์ว่าวันนี้คนไทย วัดกันไปเลยระหว่างคนที่ยึดถือความชั่วเป็นสรณะกับคนที่ยึดถือความดีเป็นสรณะระหว่างคนที่ยึดถือความอายุติธรรมเป็นสรณะกับคนที่ยึดถือความยุติธรรมเป็นสรณะ ฝ่ายไหนมากกว่ากัน วัดกันไปเลยครับ เพราะเชื่อในอำนาจอธิปไตยไง เชื่อในอำนาจของประชาชนไงถ้าประชาชนที่ยึดมั่นความชั่วยึดมั่นความอยุติธรรมเป็นสรณะ เลือกทักษิณมากกว่าฝั่งที่ยึดถือ ความดียึดถือความยุติธรรมเป็นสรณะก็ยกแผ่นดินนี้ให้กับทักษิณไปครับ ผมเอาอย่างนั้น ผมจึงสนับสนุนประกาศวันนี้ว่าคืนสิทธิทางการเมืองให้กับทักษิณเพื่อจะได้พิสูจน์ว่าคนไทยวันนี้เป็นอย่างไร พิสูจน์สิครับว่าคนไทยเป็นยังไง ว่าประเทศเรานี่มันเต็มไปด้วยคนที่ยึดถือความชั่วยึดถือความอยุติธรรมมากกว่าคนที่ยึดถือความดีความถูกต้องและความยุติธรรมหรือ พิสูจน์กันไป เอาละครับท่านที่เคารพครับนี่คือสิ่งที่ผมส่งสัญญาณ ส่วนใครเห็นด้วยก็ สนับสนุนว่าคืนสิทธิทางการเมืองให้กับทักษิณเลยเพราะไหนๆก็ไหนๆแล้วเพราะทำผิดกฎหมายอยู่ มันทำลายความ ยุติธรรมนะครับที่ปล่อยให้คนทำผิดกฎหมาย เดิน อาละวาดเพ่นพ่านทั่วประเทศทั้งนั้นก็ทำให้เขาถูกต้องตามกฎหมายไปเลยครับ ให้ทักษิณเป็นคนที่มีคุณสมบัติถูกต้องตามกฎหมายไปเลยมันจะต้องไม่ทำลาย คุณธรรม กฎหมายนิติธรรมหลักนิติรัฐไม่ต้องทำลายครับคืนให้เขาเป็นคนถูกต้องตามกฎหมายเพราะปัจจุบันเขาเป็นคนที่ผิดกฎหมายอยู่ วัดกันไปเลย ดังนั้นก็ว่ากันไป แต่แจ้งข่าวสักหน่อยนะครับวันนี้ผมจะลง การไลฟ์ เร็วนิดหนึ่งเพราะมีข่าวว่า จะมีการไปยื่น ให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่สำนักงานใหญ่กรุงเทพมหานคร ที่ ถนนแจ้งวัฒนะศูนย์ราชการ จะมีการยื่นเอาผิดนางแพทองธารชินวัตรที่ปล่อยให้ผู้สมัคร นายกอบจ.ในนามพรรคเพื่อไทยซื้อเสียงซ้ำแล้วซ้ำอีกแจกเงินซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะตัวเองเป็นหัวหน้าพรรค กับ ปล่อยให้ผู้สมัครในนามพรรคกระทำการอย่างนั้น คลิปก็ถ่ายภาพเห็นชัด 2-3 คลิป ต่างกรรมต่างวาระ จ้างคนมาฟังปราศัย ซื้อเสียง แต่ หัวหน้าพรรค เพื่อไทยไม่เคยห้ามปรามปล่อยให้ผู้สมัครในนามพรรคทำทุจริตการเลือกตั้ง นี่โทษถึงยุบพรรคนะเห็นจะไปยื่นเอาผิดนางแพทองธารชินวัตรแล้วยื่นเอาผิด ทักษิณชินวัตรเนื่องจากขาดคุณสมบัติการเป็นผู้ช่วย หาเสียงเลือกตั้ง ผิดกฎหมายพระราชบัญญัติการเลือกตั้ง ส่วนท้องถิ่น ผมยังบอกไง เป็นบุคคลที่ผิดกฎหมายแล้วไปทำเนี่ย มันยิ่งจะทำลายกฎหมายเพราะกฎหมายไม่สามารถจัดการทักษิณได้มันทำลายความยุติธรรมดังนั้นก็ให้เขาเป็นคนที่ถูกต้องตามกฎหมายซะจะได้ให้มันจบ